วันนี้เรามีเสื้อสวยๆมานำเสนอนะคะ เป็นงานที่บอกเลยว่าถ้าใครรู้จักกับนรินทร์ไหมไทยแล้ว ไม่เอฟเสื้อตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะนะคะ งานตัวนี้จะเป็นงานเสื้อไทยเรือนต้นค่ะ มาในเวอร์ชั่นของงานสีขาวงาสวยๆนะคะ ไทยเรือนต้นเป็นตัวที่เราควรจะมีติดตู้ไว้ค่ะนะคะ ไม่ว่าเราจะไปงานอะไรก็ตามนึกอะไรไม่ออกใส่ไทยเรือนต้นออกงานได้เลยค่ะนะคะ และสีงานตัวนี้เป็นสีที่เกิดจากเส้นใยธรรมชาติบริสุทธิ์ที่ไม่ได้ผ่านการกัดการฟอก มันจะไม่เหมือนกับสีขาวโอโม่นะคะรุ่นนี้ค่ะนะคะ สีขาวงาตัวนี้นะคะ มีพร้อมส่งตั้งแต่ไซส์สามสิบสองค่ะถึงสี่สิบหกเลยค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะ สวยๆแบบนี้อัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะนะคะสำหรับเรือนต้นนะคะ ไทยเรือนต้นตัวนี้ปิดไฟลูกพิมพ์รหัสงองูแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะ งองูแล้วก็ตามด้วยไซส์เรือนต้นสวยๆใส่แล้วอกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกนะคะ พิมพ์รหัสงองูมีไซส์สามสิบสองถึงสี่สิบหกสำหรับตัวนี้ แล้วก็อัดกาวเรียบร้อยด้วยค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะสำหรับเรือนต้นพิมพ์รหัสงองูแล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะสามสิบสองถึงสี่สิบหกค่ะนะคะ และผ้าถุงค่ะที่แหม่มใส่อยู่ซูมล่างลูกนะคะ ผ้าถุงที่แหม่มใส่อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าถุงที่เป็นลูกผสมระหว่างผ้ามัดหมี่อีสานผสมกับงานต่อตีนจกนะคะ แล้วก็อัดกาวเรียบร้อยด้วยนะคะ ผ้าถุงของเราจะมีตะเข็บข้างเรียบร้อยค่ะ ในอนาคตอ้วนขึ้นเราสามารถขยายเอวได้ขยายสะโพกได้นะนะคะ ผ้าถุงตัวนี้พิมพ์รหัสนอหนูคอควาย ผ้าถุงตัวนี้พิมพ์รหัสนอหนูคอควายนะคะ สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็ตีนซี่ของเขาจะเป็นงานต่อตีนจกแบบนี้นะคะนอหนูคอควายตัวนี้นะคะสวยๆเลยค่ะนะคะ มีเอวนะคะยี่สิบหกค่ะถึงสามสิบหกค่ะ อัดกาวเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานซิปด้านหลังค่ะ เข้ารูปสวยมากค่ะนะคะ ปลายจะเป็นปลายสอบนะคะ พิมพ์รหัสนอหนูคอควาย และก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะ และสร้อยที่แหม่มใส่ค่ะขาดไม่ได้เลยสร้อยตัวนี้เป็นงานที่ทำมาจากเหรียญละบาทนะสวยๆสำหรับสร้อยค่ะนะคะสร้อยตัวนี้สวยมากคุณพี่ค่ะ แล้วก็สามารถเอาไป match กับทุกชุดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสก็ได้ เรือนต้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกอ่าเสื้ออ่าลูกไม้ หรือว่าเสื้อแฟชั่นต่างๆได้หมดเลยค่ะนะคะ สร้อยตัวนี้เป็นงานฉลุลายเป็นงานของสุโขทัยนะคะ สร้อยตัวนี้จะเป็นจะเป็นงานฉลุลายนะคะ เป็นงานของสุโขทัยค่ะ พิมพ์รหัสกอไก่อะไรนะลูกกอไก่ห้าหกค่ะนะคะกอไก่ห้าหกนะคะ ตัวนี้เป็นงานสร้อยเงินค่ะนะคะกอไก่ห้าหกนะคะ เป็นงานสร้อยเงินเหรียญละบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะสวยมากเลยเป็นงานฉลุลายสวยๆนะคะ ได้สร้อยหนึ่งเส้นด้วยกระต่างหูด้วยหนึ่งคู่นะคะ พิมพ์รหัสกอไก่ห้าสิบหกค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ พิมพ์รหัสกอไก่ห้าหกนะสลับสร้อยแล้วก็ต่างหูค่ะเซตนี้ค่ะนะคะ สวยๆเลยนะคะ